นวีเตรียมตัวไปตรวจร่างกายตามที่ศาลสั่งด้วยนะครับ ผมจะเป็นคนไปส่งนวีเองครับ
อยากให้น้าเข้าคุกมากนักใช่ไหม
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวนะให้ตำรวจเขาพาไปส่งเอง น้ายืนยันคำเดิมนะ ว่าน้าไม่ใช่ฆาตกร
สุดท้ายแล้ว ผมก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ
อ้าว สวัสดีค่ะนาวี คุณกวิน
อยู่ทานข้าวต้มด้วยกันก่อนสิจ๊ะ
ชนกินแล้วค่ะ วันก่อนเห็นนาวีบอกว่าชอบกุหลาบ วันนี้ชนเลยซื้อมาเพิ่มให้ ว่าจะชวนนาวีไปปลูกดอกไม้กัน
เอาสิ
กุหลาบสีชมพูสวยดีนะคะ เผื่อนาวีเบื่อกุหลาบสีขาว
มีอะไรก็ว่ามาไม่ต้องพูดอ้อมค้อม
โอเค ไม่แอปแล้วก็ได้ เมื่อวานคุณทะเลาะคุณกวินเหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องของเธอ
งั้นก็คงเป็นเรื่องของนาบี พอฉันเห็นคุณกวินไปดื่มที่คลับ แล้วนาบีก็คอยดูแล ไม่ห่างเลยนะคะ นี่ฉันชักอยากจะถอดใจจากคุณกวินแล้วนะคะ เพราะฉันคงไม่สามารถแยกคุณกวินจากนาบีได้ ทั้งสองคนรักกันขนาดนี้ ถ้าคุณวีถูกจับ นาบีก็คงได้ทุกอย่าง ทั้งคุณกวิน ทั้งคุณพิเชษชัย และก็บ้านหลังนี้
ไม่มีทาง
อย่าหลอกตัวเองหน่อยสิคะ คุณแพ้นาบีแล้วล่ะ เพราะคุณไม่สามารถกำจัดนาบีไปจากชีวิตได้ ทุกวันนี้ชีวิตคุณก็ไม่ต่างจากนักโทษ ถึงไม่ได้ติดคุก แต่ก็ออกไปไหนไม่ได้ มีตำรวจเฝ้าหน้าบ้านตลอดเวลา ไม่ได้มีชีวิตปกติ ต้องใช้ชีวิตเป็นคนบ้า ที่ถูกกักบริเวณ
นี่ถ้าเธอคิดจะพูดเรื่องนี้เพื่อต้องการแค่ความสะใจนะ กลับไปได้เลย เพราะถ้าเกิดฉันบ้าจริงๆขึ้นมาเนี่ย ฉันอาจจะฆ่าเธอนะ
คิดดูดีๆนะคะ คุณฆ่าฉัน ชีวิตคุณก็ไม่รอดจากคุกหรอก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไปฆ่าอีกคน ที่ต้องจะเอาคุณเข้าคุก คุณอาจจะรอดจากคุกก็ได้
เธอทำอย่างนี้เพื่อกวินเหรอ
เพื่อตัวฉันเองมากกว่า เพราะคนอย่างฉัน อยากได้อะไรก็ต้องได้ แล้วตอนนี้คุณกวิน ก็คือคนที่ฉันอยากได้
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน